ตลาดมืดเมืองไม้เมเปิ้ล รีบพูดมาเร็วๆเลย พ่อหนุ่มน้อย ข้าเองก็มีเรื่องดีๆจะมาบอกเจ้าด้วยนะ แต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาคุยกันในที่เปิดแบบนี้ด้วยสิ อย่างในยังไงกำแพงก็มีหูประตูก็มีตานี่ งั้นก็ไม่ต้องมาพูดกันแล้วล่ะ อ่า พ่อหนุ่ม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปสิ ก็ได้พ่อหนุ่ม เองก็จะดูยุ่งๆด้วยนี่ ข้าเองก็จะไม่ขอทำให้เจ้าต้องเสียเวลาอีก ก็แล้วกัน เอ้า ลองดูนี่ซะสิ อะไรล่ะนั่น ข้าจะขอพูดตรงๆเลยนะ สิ่งนี้คือแผนที่ขุมทรัพย์ที่ได้มาจากการส่งต่อกันมาในรุ่นต่อรุ่นของตระกูลของข้าน่ะ บรรพบุรุษของข้าเองก็เคยรับใช้ท่านจักรพรรดิกลืนกินสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่มาก่อน และแผนที่นี้ก็นำทางไปสู่สมบัติของจักรพรรดิกลืนกินสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ซุกซ่อนเอาไว้น่ะ แต่ข้ามันก็เป็นแค่คนอ่อนแอแผนที่นี้ก็เลยไม่มีประโยชน์อะไรต่อตัวข้า แต่แล้ววันนี้ข้าเองก็โชคดีได้มาพบกับพ่อหนุ่มน้อย และรู้ได้เลยว่าเจ้านั้นคือคนที่ฟ้าประทานลงมานั่นเอง เจ้าคิดว่ายังไงล่ะ สนใจจะซื้อมันไปหรือไม่ จักรพรรดิกลืนกินสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิกลืนกินสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ซึ่งบ่มเพาะบัญญัติศึกกลืนกินสวรรค์นั่นน่ะหรือ แล้วมันจะไปมีใครอีกเล่า กลายเป็นว่าพ่อหนุ่มน้อยเองก็รู้ถึงบัญญัติศึกกลืนกินสวงสวรรค์ด้วยสินะ มันถือว่าเป็นเคล็ดวิชาลับระดับสูงที่ซึ่งท้ายท้าทายสวงสวรรค์และพื้นปฐพี แต่จะว่าไปแล้วเคล็ดวิชาลับที่ว่ามันนั่นเอง ก็อาจจะเป็นเจ้าสมบัติที่เอาไว้ซุกซ่อนไว้นั่นก็เป็นไปได้ หากพ่อหนุ่มน้อยได้มันมาครองแล้วแล้วก็ การจะได้เป็นหนึ่งในตะในเหล่าจักรพรรดิทั้งสิบคงไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะ <coughs> ฮะ ข้าเองก็รู้จักบัญญัติศึกกลืนกินสวงสวรรค์นั่นแล้วด้วยสิ แบบนี้แล้วข้าเองก็ไม่สนใจแผนสมบัติ แผนที่สมบัติของท่านแล้วล่ะ ท่านเองไปก็ไปหาคนอื่นแทนเถอะ แค่คริสตัลต้นกำเนิดห้าร้อยก้อนเท่านั้นเองนะ พ่อหนุ่มน้อยเองก็ลองคิดดูใหม่อีกทีเถอะ ไอ้เด็กเวรเอ้ย ถ้าแกไม่สนใจจะซื้อก็บอกกันมาตรงๆไปเลยสิ ดันมาดันมาบอกได้ว่าตัวเองมันรู้บัญญัติศึกกลืนกินสวงสวรรค์แล้วล่ะ นี่มันเห็นว่าข้ามันเป็นไอ้โง่หรือไงกัน นี่แผนนี่ นี่แผนนี้คนอื่นๆมันดูออกกันง่ายขนาดขนาดนั้นเลยหรือ หรือว่าข้าลองเปลี่ยนวิธีเข้าหาดูดีไหมนะ ฮิฮิ เจอเป้าหมายใหม่แล้ว ทำไมข้าถึงได้รู้สึกว่ารูปร่างของคนผู้นั้นมันดูคุ้นๆกันนะ แม่หนูอย่าเพิ่งไปสิ เจ้า นี่เจ้าต้องการอะไรกันแน่น่ะ อย่ากลัวไปเลยแม่หนูน้อย ข้ามันไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรหรอกนะ แล้วนี่เจ้าต้องการอะไรกันแน่ล่ะ ข้ารู้สึกว่าตัวเองมันมีชะตาต้องกันกับแม่หนูน้อยนะสิ ข้าเลยอยากจะขอมอบโอกาสอันยิ่งใหญ่ให้กับเจ้าไปครองยังไงล่ะ โอกาสอันยิ่งใหญ่เหรอ งั้นเรื่องเล่าที่ป้าเฟิงเคยเล่าให้ข้าฟังสมัยเด็กก็เป็นเรื่องจริงสินะ อัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งปรากฏตัวขึ้นมาครั้งหนึ่งในรอบล้านปีและได้รับคำแนะนำหรือผลประโยชน์ต่างๆมาจากผู้อาวุโสลึกลับทำให้คนคนนั้นสามารถทะยานขึ้นสู่ผืนฟ้าและกลายเป็นผู้เรืองอำนาจและได้รับการเคารพนับถือจากผู้คนนับไม่ถ้วนเลยนะ โอกาสอันยิ่งใหญ่หรือ และมันเป็นโอกาสแบบไหนกันล่ะ รีบพูดมาเร็วๆสิ ฮิฮิฮิร้านขายยา จินฟูกุ้ย จินฟูกุย ขอละวะ ขอคารวะนายน้อยด้วยครับ ข้าได้ยินมาจากคนของข้าแล้วว่าท่านนั้นอยากจะขายตัวยาวิญญาณใช่ไหม ถูกต้อง ข้าขอทราบได้หรือไม่ว่านายน้อยนั้นอยากจะขายตัวยาแบบใดกัน ข้าเองก็เป็นคนมีชื่อเสียงในเมืองไม้เมเปิ้ลแห่งนี้เลย นายน้อยเองก็วางใจได้ ข้านั้นยินดีให้ราคาแบบสมน้ำสมเนื้อ และจะไม่เปิดเผยถึงที่มาของมันอีกด้วย การที่ท่านท่านดูแลร้านจินพูดมาแบบนั้น ทำข้าสบายใจขึ้นมากเลยล่ะ ท่านท่านผู้ดูแลร้านจินเองก็เอานี่ไปดูด้วยตัวเองเถอะว่ายาที่ท่านจะนำไปขายนั้นมันเป็นแบบไหนกันน่ะ ยาควบแน่นต้นกำเนิดเหรอ ตัวยาควบแน่นต้นกำเนิดเองก็นับว่าเป็นของที่ขาดสต็อกอยู่เสมอ ยิ่งในตลาดมืดนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยด้วย ถึงจะมีลูกค้าหาไม่ถึงหมื่นคนที่ถามหายาควบแน่นต้นกำเนิดในแต่ละวันแต่อย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่า แปดพัน คนแน่ แล้วนายน้อยอยากจะปล่อยขายมากแค่ไหนกันล่ะ สามร้อยเม็ดหรือ นี่นายน้อยนั่นนั้นมีตัวยาควบแน่นต้นกำเนิดอยู่สามร้อยเม็ดเลยหรือ สามร้อยเม็ดมันก็นับว่าไม่น้อยเลยนะ แต่ว่าแต่มันก็ยังขึ้นอยู่กับคุณภาพของพวกมันอยู่นะ งั้นท่านผู้ดูแลร้านจินก็ลองดูสักเม็ดสิ งั้นก็ช่วยอภัยให้กับการเสียมารยาทของข้าด้วยนะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เป็นตัวยาที่พิเศษอะไรอย่างนี้ คุณภาพของตัวยาเหล่านี้แทบจะไร้ที่ติเลย แล้วราคาเท่านี้พอใจนายน้อยไหม ท่านผู้ดูแลร้านจิน นี่ตัวยาควบแน่นต้นกำเนิดของข้านั้น ในสายตาของท่านแล้วพวกมันมีค่าแค่นั้นเองหรือ หากเป็นอย่างนั้นแล้ว ข้าเองก็ขอตัวก่อน ชิ หากไม่ใช่เพราะคริสตัลต้นกำเนิด แล้วล่ะก็อย่างข้าเองก็คงไม่เอาพวกมันมาขายในในตลาดมืดหรอก นายน้อยได้โปรดรอเดี๋ยวก่อนเถอะ ตัวยาควบแน่นต้นกำเนิดพวกนี้เองก็นับว่าเป็นสินค้าคุณภาพชั้นสูงเลยด้วย แต่ว่าร้านเล็กๆของข้าเองก็จำเป็นต้องใช้กำลังคนและแรงงาน ท่านเองไม่ได้ดู ไม่ได้จงใจกะให้ข้านั้นไม่ได้อะไรกลับไปเลยหรอกหรือ จริงไหมล่ะ ที่ท่านผู้ดูแลร้านจินว่ามาก็ฟังดูมีเหตุผลดีนะ แต่ว่าตัวลูกค้าสำหรับยาควบแน่นต้นกำเนิดก็ไม่ใช่อะไรที่ต้องไปกังวลเลยนี่ ข้ามันไม่จำเป็นต้องหาร้านเลยด้วยซ้ำ ข้าแค่ยืนอยู่ข้างถนนและตะโกนออกไปว่าข้าขายทั้งหมดไปได้เลยนะ ท่านผู้ดูแลร้านจิน นี่ท่านเองก็แน่ใจแล้วที่จะปล่อยโอกาสดีๆแบบนี้ให้หลุดมือไปหรือ อา ช่วยรอก่อนสิ ในเมื่อท่านมันเพิ่มราคาให้กันไม่ได้ เราก็ไม่มีอะไรที่จะต้องพูดคุยกันอีกแล้ว งั้นราคานี้ล่ะ เป็นไง เพิ่มเข้าไปอีกสักห้าร้อยสิ แบบนั้นแล้วบางทีในอนาคตพวกเราเองก็อาจจะได้มาร่วมมือกันอีกครั้งก็เป็นไปได้นะ งั้นก็เอาตามที่นายน้อยนั้นเสนอมาเถอะ ข้าเองก็หวังว่าในอนาคตหากนายน้อยนั้นมีตัวยาควบแน่นต้นกำเนิดมาอีกแล้วล่ะก็เลือกมาที่ร้านของข้าก่อนเป็นแห่งแรกเลยด้วยนะ แน่นอน จะว่าไปนอกจากตัวยาควบแน่นต้นกำเนิดแล้วข้าเองก็มีตัวยาอื่นๆอีกด้วยนะ ผู้ดูแลร้านจีนเองก็ช่วยประเมินราคาของพวกมันให้ข้าด้วยสิ หลังขายยาวิญญาณที่ข้ามีอยู่ในมือออกไปตอนนี้ ข้ามีก็มีคริสตัลต้นกำเนิดอยู่เกือบหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นก้อนแล้ว ยังพอมีเวลาเหลืออยู่อีกสิ ไปดูรอบตลาดดีกว่า เสียงพูดจา เสียงพูดคุย นี่มันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นกันละเนี่ย ทำไมเจ้าถึงได้ทำตัวไร้เหตุผลแบบนี้ด้วยล่ะ มู่เสี่ยวฉี นี่นางยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ย มู่เสี่ยวฉี นี่นางยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ย ข้าเองก็คิดว่ามาตลอดว่าเลยว่าหากข้าอยู่ใกล้ๆกับนางแล้ว ข้าเองก็คงสามารถช่วยนางไม่ให้โดนไฟเผาจนตายไปแล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่ข้านั้นรู้สึกผิดอีกด้วย แล้วคราวนี้มันเรื่องอะไรอีกล่ะเนี่ย ทำไมเจ้าถึงได้ทำตัวไร้เหตุผลแบบนี้ด้วยล่ะ ข้าเองก็เจอมันก่อน แล้วยังจ่ายไปด้วยอีกนะ แล้วทำไมข้าถึงต้องส่งให้มันให้กับเจ้าด้วยล่ะ หืม ทรวดทรงองค์เอว อกเอวของนางก็ดีเลยนะ แต่หน้าตานี่ออกจะ แม่หนู มันเป็นของที่เหนือกว่าคนอย่างเจ้ามากนัก ในเมื่อข้าเองก็สนใจแบบนี้ ข้าเองก็ต้องเอามาให้จงได้ และทางเราเองก็ยินดีจ่ายคริสตัลต้นกำเนิดให้เจ้าเป็นสองเท่าของราคาที่เจ้าซื้อมันมาเลยนะ แบบนี้แล้วก็ส่งส่งมันมาเพื่อเลี่ยงปัญหาจะดีกว่าน่า แล้วข้าจะเอาคริสตัลต้นกำเนิดของพวกเจ้าไปทำไมกันล่ะ ไหนลองบอกมาสิว่าข้าใช่ไหมที่เป็นคนซื้อมันมาจากเจ้าก่อนน่ะ ก็คงงั้นมั้ง คงงั้นอะไรของเจ้าเนี่ย ไม่ใช่ว่าข้ายื่นคริสตัลต้นกำเนิดให้เจ้าไปแล้วหรอกหรือ แล้วข้ายังให้เพิ่มไปอีกนิดหน่อยเป็นสินน้ำใจอีกด้วย แต่เจ้าเองก็ยังไม่ขอพูดขอบคุณกันเลยสักนิดเนี่ยนะ ตาแก่ นี่แม่นางผู้นั้นจ่ายคริสตัลต้นกำเนิดให้เจ้าไปแค่ไหนกันล่ะ แปดพันก้อนน่ะ แปดพันก้อนก็ไม่ได้เยอะอะไรนักนี่ ข้าจะจ่ายให้หมื่นก้อนเลย แบบนี้แล้วเจ้าสนใจขายมันให้กับข้าไหมล่ะ หมื่นนึงเหรอ ดี ดีมาก แต่ว่าเจ้าสิ่งนั้นเองก็โดนแม่นางผู้นี้ซื้อไปแล้วเนี่ยสิ แล้วมันจะทำไมคะ นี่เป็นของ นี่ก็นับเป็นธุรกิจแบบหนึ่ง ใครให้มากกว่าก็ย่อมต้องได้ไปอยู่แล้วสิ มากกว่าก็ได้ไปเหรือ ได้เสียสิ งั้นข้าสองหมื่นเลยล่ะ ข้าจ่ายให้สามหมื่นเลย เจ้าคิดว่าคนอย่างเจ้ามันมีคริสตัลต้นกำเนิดมากมากกว่าข้าหรือไงกัน ห้าหมื่น แม่นาง เจ้าเองก็ไม่น่าจะรู้ว่าข้าเป็นใครนะ ดีนี่ แล้วอย่างนี้เจ้ายังจะมีหน้ามาฉกของของข้าไปอีกหรือ ข้าไม่รู้หรอกว่าเจ้านั้นเป็นใครกัน แล้วอีกอย่างมันเป็นของเจ้าตั้ง แล้วอีกอย่างมันเป็นทางเจ้าต่างหากที่คิดจะมาแย่งของของข้าไปไม่ใช่หรือไงกัน เจ้าคนโกหกนี่ ข้าคือนายน้อยของวังนักบุญทะยานฟ้าหนิงหยวนเฉิง ในเมื่อเจ้ามันยืน มันจุดยืนของตนเองดีแล้ว ก็จงส่งมันมาให้ข้าแล้วไสหัวไปซะเถอะ หากไม่แล้วล่ะก็ ฮิฮิฮิ ข้าเองก็จะทำให้เจ้าและสิ่งของนั้นมาเป็นของข้าเอง วังนักบุญทะยานฟ้า เขาคือหนิงหยวนเฉิง คนนั้นน่ะเหรอ แม่หนูนั่นซวยแล้วล่ะ อะไร กลัวมาแล้ว กลัวขึ้นมาแล้วหรือไงกัน หากนางยอมส่งมันมาให้กับข้าแล้วล่ะก็ แม้หน้าตาของนางจะมีตำหนิอยู่บ้าง แต่ทรวดทรงต่างๆนี่นับว่างดงามยิ่งนัก ยิ่งตรงหน้าอกนั้นยิ่งใหญ่ยิ่งแล้วใหญ่เลยด้วย แบบนี้แหละ แบบนี้ถ้าได้เล่นด้วยก็คงจะสนุกไม่น้อยแน่ วังนักบุญทะยานฟ้า อะไรละนั่น ข้าไม่เห็นจะเคยได้ยินมาก่อนเลยนะ หยาบคายนัก เจ้ากล้าดียังไง ถึงมาดูถูกวังนักบุญทะยานฟ้าของข้า จับนางมาซะ แล้วข้าจะทำให้นางมันรู้ซึ้งถึงเองว่าวังนักบุญทะยานฟ้ามันคืออะไรกันน่ะ กลุ่มเหล่าชายฉกรรจ์พากันมารวมหัวรุมรังแกเด็กผู้หญิงเนี่ยนะ แบบนี้มันก็สวัสดีๆนั่นแหละ เฮ้อ แม่หนูนั่น แม่หนูผู้น่าสงสาร เฮ้อ น่าสงสารจริงๆ เกิดอะไรขึ้นน่ะ แม่หนูคนนั้นแข็งแกร่งถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แม่หนูนี่มันแสร้งทำเป็นคนอ่อนแอมาตลอดเลยเหรอเนี่ย พวกเจ้าทุกคนนั้น ถอยไปซะ จะ จะ เจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ อย่า อย่าเข้ามาใกล้ข้านะ ข้าเองก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งด้วย หากเจ้าไม่ระวังให้ดีแล้วล่ะก็ ข้าก็จะต่อยเจ้าแน่ ขอข้านั้นทราบชื่อของแม่นางจะได้หรือไม่ ข้าไม่ยอมบอกหรอก งั้นข้าขอขอ งั้นข้าขอถามได้ไหมว่าแม่นางนั้นมาจากที่ใดกันน่ะ พอมาเห็นใกล้ๆแล้ว แม่นางเองก็ดูคุ้นหน้าคุ้นตาอีกด้วย คล้ายกับคนรู้จักของข้ามากเลย บางทีขุมกำลังใหญ่ของพวกเราเอง ก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันก็เป็นไปได้ เมืองไม้เมเปิ้ลในปัจจุบันเอง ก็นับว่าคุมไว้ไม่อยู่เลยด้วย ที่ซึ่งมีหลังทั้งเหล่าผู้เก่งกาจและขุนโจรปะปนอยู่ไปทั่วหนแห่ง และแม่นางผู้นี้เองก็ดูเหมือนจะเป็นศิษย์จากขุมกำลังใหญ่สักแห่งอีกด้วย หากเรื่องนี้เป็นแบบนั้นจริงๆ ข้าเองก็ไปหาเรื่องกับนาง ก็อย่าไปหาเรื่องกับนางจะดีกว่า ทางที่ดีทำเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเล็กๆ จนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนคงดี พวกเรามันจะไปเป็นสหายหรือครอบครัวได้อย่างไรกัน ข้าเองไม่เคยจะเคย ข้าเองไม่เห็นจะเคยได้ยินชื่ออารามนักบุญทะยานฟ้าของพวกเจ้ามาก่อนเลยด้วย แล้วมันจะไปเป็นไปได้ยังไงกัน ที่ทางวิญญาณ ที่ข้ามันไปอยู่ ไปมีความเกี่ยวข้องกับเจ้าได้น่ะ ทำไมนางถึงได้โง่นัก นี่นางไม่รู้จักร่วมมือร่วมมืออะไรเลยเหรอเนี่ย แต่ว่า นางเองก็เผลอพล่ามว่าวิญญาณออกมาด้วยนี่ หรือว่ามันจะเป็น แม่นางน้อย ในที่สุดข้าก็เจอตัวท่านสักที แม่นางน้อย ท่านท่านทำเอาข้าน้อยนั้นเหนื่อยเหนื่อยมากมาย กว่าจะหาตัวท่านพบเลยล่ะ มะ แม่นางน้อยหรือ นี่พ่อข้าส่งเขาออกมาตามหาตัวข้าเหรือเนี่ย ข้าต้องรีบๆหนีไปแล้วสิ
ใครที่อยากโดเนทสามารถโดเนทได้ที่ ทรูมันนี่ ตามเบอร์นี้ได้เลยครับ